สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักเช่นเคยทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะเพื่อนจ๋า วันนี้พี่ใจก็จะพามาสรุปสี่น้อยนะคะของวันที่ยี่สิบสี่เนาะก่อนไปสรุปเราก็ต้องมาฟังคำเตือนเหมือนเดิมนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเพื่อนๆรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะไม่สนับสนุนการพนันนะคะเพื่อนเอาไปเสี่ยงโชคได้นะคะ โอเคเรามาสรุปผลของเฉพาะกิจรอบแรกกันก่อนนะคะเพื่อนผลที่ออกห้าห้าสามสองแปดนะคะเพื่อนๆจ๋า สองแปดเราก็มีนะเราก็เข้าในชุดรวมนะคะสองแปดนะ เด่นสองเด่นแปดมาด้วยกันเลยนะคะเพื่อนเด่นสองเด่นแปดมาด้วยกันนะคะสำหรับชุดรวมเนาะ แล้วก็สำหรับเด่นวิ่งรูดนะคะเราก็เข้าที่ห้านะคะเพื่อน ห้าสามนะคะ อ่าต่อไปรอบพิเศษกันเลยนะคะเพื่อนสำหรับสายวิ่งสายรูดก็ฝั่งนี้เนาะถ้าใครไม่อยากจะจับเป็นชุดรวมก็หรือว่าไปเปรียบเทียบกันก็ได้นะคะ เนาะพี่น้อง โอเคพิเศษนะคะรอบพิเศษแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าพี่น้อง พี่น้องพี่ใจเคยเว้าเนาะพี่ใจบอกว่าระวังให้ดีเด้อระวังไอ้ตัวห้อยๆสีแดงนี่นะเขาจะเป็นตัวแทนกันเนาะ มาจริงๆพี่น้องแปดเจ็ดศูนย์พี่น้องจ๋า นะ เจ็ดศูนย์ นี่พี่ใจบอกว่าอันนี้ตารางจับคู่ก็ใช้ได้เปรียบเทียบนะ นะคะมาที่เจ็ดนะสีแดงเนี่ยมาเจ็ดศูนย์นะคะแล้วก็ เจ็ดเก้านะคะถ้าใครหยิบแปดกับเจ็ดจะได้สองเด้งเลยถ้าใครใช้สีแดงเนาะ ถ้าใครใช้สีแดงไปดูนะจะได้เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าก็คือสองเด้งไปเลยพี่น้องจ๋า เนาะเข้าทั้งเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเด้อในตารางพี่น้องจ๋า เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้านะคะตารางเนาะเดี๋ยวพี่ใจเขียนด้วยว่า เด่น รูดนะคะบวกตาราง เข้านะพี่น้องนะอันนี้นะ แล้วก็รอบปกติจ้ะเพื่อนๆจ้ะรอบปกติผลที่ออกสี่แปดศูนย์เก้าสี่ นะคะ นี่แปดมาพี่น้องจ้ะ แปดศูนย์นะคะ นะสี่แปดศูนย์ ถ้าเกิดใครอันนี้พี่ใจพูดประจำสี่แปดศูนย์อ่าศูนย์มาสองรอบแล้วนะคะ แปดมาตัวเด่นอีกแล้วเห็นไหม นะคะเพื่อน อ่าเข้าที่แปดนะแล้วก็เก้าสี่พี่น้อง อ่า สี่ก็เข้าแปดก็เข้านะ ในเนี้ยที่พี่เจบอกว่าจะสามารถจะอ่าจับคู่หรือว่าไขว้กันก็ได้นะคะเพื่อนถ้าใครฟังจบเนาะ เราก็เข้าในตัวกลับนะคะ เข้าในตัวกลับด้วยนะคะเดี๋ยวพี่ใจจะใช้สีน้ำเงินเนาะมันจะได้ เออโอเคนะคะแล้วก็มีสองแปดเนาะ นะคะสองอันแล้วแล้วก็ต่อไปเราก็จะไปที่ เอ่อ วี ไอ พี ค่ะรอบ วี ไอ พี เนาะผลที่ออกหกเก้าสี่เจ็ดศูนย์นะคะเพื่อนๆเก้าสี่สี่เก้าก็มาอีกแล้ว สองเด้งแล้วนี่ เก้าสี่ในตารางก็มีเก้าสี่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ในชุดรวมก็จะมีเก้าสี่เก้านะตัวกลับนะคะ อ่านะคะเพื่อนๆแล้วก็เจ็ดศูนย์ค่ะเพื่อนๆจ๋าเจ็ดศูนย์ก็ในตาราง อ่าอันนี้เข้าที่ตารางด้วยนะเจ็ดศูนย์ ศูนย์มาสามรอบ นะคะเพื่อน เจ็ดก็ในวิ่งกำลังวันเนาะ วันนี้มีเข้าหมดเลยนะพี่น้องนะ สองแปดสี่สามนี่ถ้าใครเอาไปลูดไปวิ่งก็เนี่ยสามมาแปดมานะคะสองมาเนาะพี่น้อง แล้วก็สี่มาเห็นไหมคะเพื่อนๆจะมาหมดเลยนะ นะคะสำหรับเจ็ดศูนย์ในตารางเนาะ เจ็ดศูนย์ในตาราง แต่ว่าเอ่อ เด่นรูดไม่เข้าก็เท่ากับเข้าสามนอยนะคะเพื่อนจะเฉพาะกิจพิเศษปกตินะคะส่วนอันนี้ได้สองเด้ง เนาะ ตัวนี้ได้สองเด้งนะเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าแล้วก็ตัวนี้ก็จะได้สองเหมือนกันแปดกับสี่นะคะเพื่อน โอเคนะคะเพื่อนยินดีกับพี่น้องที่ได้เข้ามาหยิบมาจับเอาตัวเลขนะคะ ต่อไปก็จะเป็นของวันที่ยี่สิบห้าเนาะวันที่ยี่สิบห้าพี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่ ห้าหกเจ็ดหกกับเก้านะเจ็ดกับสี่นะเพื่อนๆไม่รู้ว่าของคนอื่นเจ็ดเป็นเลขหนึ่งเขาตีเป็นเลขหนึ่งแต่ของพี่ใจตีเป็นสี่ค่ะเพื่อนๆเพราะว่า สังเกตดูสถิติย้อนไปดูจะเป็น ตลปัดกลับกันอย่างนั้นทุกทีนะอันนี้พี่ใจก็จะเขียนให้เนาะ ลืมเขียนให้แปดแล้วก็สี่นะเพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปเปรียบเทียบได้นะคะก็ อ่าแล้วแต่ความชอบเนาะพี่ใจก็จะห้อยไว้ให้เพราะว่าสถิติมันชอบมา บางทีมาด้วยกันเนาะบางทีก็ก็จะสลับกันนะคะเพื่อน ก็ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดออกไปนะคะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำผลงานนะคะเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆที่กำลังหัดไต่หัดคานไปนะคะเพื่อจะพัฒนาตัวเลข ไปให้ได้น้อยที่สุดนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขปราศจาก โรคภัยไข้เจ็บนะคะแล้วก็มีโชคกับพี่ใจทุกวันทุกวันและตลอดไปขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ